แม่เป็นเงิน
นี่จะฮอดเลยนี่แหละจะฮอดบ้านนี่แหละ
แต่เขาอยู่ไสเหรอให้หมู่ถามเขาจริง
เขาอยู่กรุงเทพ
แม่เราบอกเราแล้วเราบอกคนนั่นว่าแม่
ลูกไปเพชรลูกไปล้าน
แต่กี่เราบ่มี
เรื่องบ่เรื่องก็บ่มีช่างดอกมันเป็นว่าบ่มีเรื่อง เอาเรื่องเอาอย่างเอาอย่าง
ตี 3มีป้าเขาโทรมาบอก เพื่อนๆเขาโทรมาบอกป้า ว่าน้องโดน รถชนหรือล้มไม่รู้ เลือดออก ปากออกจมูก เขาบอกเลือดออกเยอะมาก แล้วป้าเลยบอกว่าโทรบอกรถ หน่วยปอเต็กตึงหรือยัง เขาบอกว่าโทรแล้วแต่เขายังไม่มา พอรถมาถึง เขาก็บอกว่า น้อง ไม่ตอบโต้แล้ว ไม่ เหมือนกับว่าน้องไปแล้ว แล้วแม่ก็เลย ไปดูน้องที่โรงพยาบาลเขาบอกป้าบอกให้มาที่โรงพยาบาล ก็คงไปถึงโรงพยาบาลก็เห็นสภาพลูกก็รับไม่ได้ เพราะว่ากะโหลกร้าว มีเลือดออกปากออกจมูก แขนข้างซ้ายหัก กราม แล้วก็ โหนกแก้ม ไม่รู้โดนทำร้ายหรือ รถล้มเราก็ไม่รู้โดนรถชนหรือเปล่าก็ไม่รู้ แจ้งความก็9 โมง 10 โมงแล้ว เขาก็ว่าจะดูให้ดูเรื่อง แต่เขาบอกกล้องวงจรมันใช้ได้ตัวเดียว ที่เหลือมันใช้ไม่ได้ แม่ก็ไม่รู้ว่าลูกโดนชนหรือล้มเอง แต่สภาพน้อง มันหนักเหมือนกับ โดนรถชนเขาบอกไม่เห็น เขาบอกกล้องมันไม่ได้ชี้มาตรงที่จุดน้อง ล้ม มันไป หน้าข้างหน้า แต่เขาบอกตัวอื่นก็ใช้งานไม่ได้ น้องทำงาน ไลน์แมน ตอนแรกน้องทำไลน์แมนแล้วก็มาทำโรงเหล้าค่ะ แม่ค่ะแม่ก็รู้แค่นี้เพราะว่าน้องเพิ่งจะทำได้ถึงเดือน2 เดือนหรือเปล่าไม่รู้ประมาณเนี้ยมารับ เรียนเทคนิคศรีเกษ
เพิ่งเรียนจบ
ค่ะ เพิ่งรับวุฒิตอน มีนา ถ้าใครเห็นตอนน้อง ล้มเองหรือน้องโดนรถชน ขอหลักฐานหน่อยค่ะ แม่ก็ไม่ได้เอาเรื่องเขาหรอกแต่เราอยากรู้เพราะน้อง ไม่รู้น้องโดนทำร้ายหรืออะไรเราไม่รู้แต่เราอยากรู้เฉยๆ เพราะอาการน้อง ก็อยากรู้ว่าทำไมน้องเป็นได้ขนาดนี้ถ้าใครมีหลักฐานก็ส่งให้หน่อยค่ะ ภาพน้อง ตอนที่น้องล้มแล้วเพื่อนๆมาเจอ รอยเลือด น้องนอน หน้าคว่ำ รถอยู่บนฟุตบาทแต่รถกับน้องอยู่คนละที่ สภาพน้องที่อยู่โรงพยาบาลนะทุกคน